จริงๆอ่ะเฟิร์นมีคำถามที่แบบรวบรวมมาด้วยเหมือนกันเพราะว่าหลังจากลงไปอะค่ะก็มีคนถามมาเยอะเฟิร์นเลยรวบรวมมาถามคุณหมอเนาะ
ค่ะ
คือจะถามว่าในกรณีที่มีโรคประจำตัวที่แบบต้องทานยารักษาอยู่อะไรเงี้ยค่ะสามารถที่จะมาเก็บไข่ได้ไหม
อันนี้ก็ต้องขึ้นกับว่าเป็นโรคอะไร
โรคอะไรยาอะไร
แล้วก็ต้องดูว่าเป็นยาอะไรที่บอกไว้ว่าคือถ้าสมมติเกิดว่าเป็นยาที่บางอย่างที่เกี่ยวกับการแข็งตัวของเลือดนะอาจจะทำให้เวลาที่เราเจาะเก็บไข่แล้วเลือดไหลไม่หยุดอย่างเงี้ยื
อ
ก็ไม่ได้ก็จะต้องประเมินก่อนว่า
ม
คนไข้เนี่ยสามารถที่จะหยุดยานี้ได้ไหมแล้วถ้าหยุดยาต้องเปลี่ยนเป็นยาอื่นหรือเปล่าอะไรแบบนี้ค่ะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยสำคัญมากถ้าเกิดไม่ว่าจะทำผ่าตัดเล็กผ่าตัดใหญ่นะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ก็จะต้องแจ้งว่ากินยาอะไรอยู่เพราะว่าบางครั้งเนี่ยอาหารเสริมบางตัวเนี่ยก็มีผลต่อการแข็งตัวของเลือดเหมือนกันแต่ว่าจริงๆแล้วโรคประจำตัวส่วนใหญ่ก็สามารถที่จะเก็บไข่ได้อยู่แล้ว
กินยาอะไรอยู่ใช่ไหมอืมอืม อืมค่ะ ก็คืออาจจะต้องมีการคุยกับคุณหมอแพทย์ประจำตัวของคนไข้ท่านนั้นด้วยว่ายานี้มันอะไรยังไงอ๋อ
ใช่ ก็ต้องมาบอกหมอก่อนหมอก็จะดูแล้วว่า โอเคทำได้ไม่มีปัญหาแต่ถ้าสมมติเกิดไม่ได้ละอาจจะต้องปรึกษาคุณหมอเจ้าของไข้ที่รักษาโรคของเขาหมอก็จะเขียนจดหมายไปบอกหรือว่าก็คุยกันโทรคุยกันบอกว่าต้องทำยังไงก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ค่ะ อืม อืมโอเค อืมก็คือทำได้แต่ก็ต้องบอกต้องแจ้งกันด้วยว่าแบบโอเคกินยาอะไรรักษาอะไรอยู่หรือเปล่าอะไรอย่างนี้เนาะโอเคข้อ2นะคะถ้าเกิดอายุเยอะแล้วยังสามารถฝากไข่อยู่ได้ไหมคะสามารถทำได้ถึงอายุเท่าไหร่จริงๆอันนี้เหมือนเราก็คุยกันไปแล้วเนาะว่าอายุเยอะแล้วอ่ะก็ยังทำได้ถ้ายังมีไข่เหลือ
ใช่ อืม ใช่
แต่ก็ต้องมาตรวจซึ่งวิธีรู้วิธีเดียวก็คือมาตรวจถูกไหมคะ
ใช่มาตรวจก่อน
หรือสามารถดูได้ไหมว่าประจำเดือนหมดหรือยังเพราะว่าถ้าประจำเดือนหมดก็แปลว่าไม่เหลือไข่แล้ว ถ้ามันยังมีประจำเดือนแปลว่าฝากได้แน่นอนอย่างนี้หรือเปล่าหรือว่าไม่จำเป็น
โอ้แต่ว่าถ้าสมมติเกิดคนไข้อายุสัก47ปีคนไข้ก็ยังมีประจำเดือนนะแต่อาจจะไม่มีไข่ให้ฝาก
อ้าวแล้วประจำเดือนมันไม่ได้มาจากแบบไข่ที่ไม่ได้ผสมก็เลยหลุดออกมาเป็นประจำเดือนนะคะ
เพราะว่า อ๋อไม่ใช่คือประจำเดือนมันคือเยื่อบุโพรงมดลูกที่อยู่ที่มดลูกใช่ไหมคะซึ่งมันก็จะหลุดลอกออกมาทุกเดือนแต่จริงๆอ่ะมันควรจะล้อไปกับวงจรการตกไข่
อ๋อมันเป็นผนังนี่นะ เออเยื่อบุเยื่อบุใช่อ๋อ อืมค่ะ
แต่ว่าพออายุเยอะๆเนี่ยถึงรอบเดือนจะไม่มีไข่ให้ตกเนี่ยประจำเดือนมันก็มีการสร้างแล้วก็หลุดลอกออกมา
หลุดลอกอยู่อ๋อโอเคแสดงว่าเราดูจากแค่ยังมีประจำเดือนไม่ได้เราต้องมาตรวจเท่านั้นถึงจะรู้ว่ายังมีไข่หรือเปล่าซึ่งถ้ามีก็คือฝากได้แต่ถ้าให้แนะนำก็คือก่อน35ก็จะเป็นช่วงที่ไข่ยังสมบูรณ์ที่สุด
เรายังมีไข่ ใช่ เพราะบางทีนะสมมติว่าถ้าเรามาฝากตอนที่แบบ40กว่าอะไรเงี้ยค่ะ
<laughs>
บางทีไข่
คุณภาพเขาใช่ไหมคะ
ที่ฟรีซไว้แล้วละลายออกมามันอาจจะใช้ไม่ได้เลยก็ได้นะ
โอ้ โอเค
มันก็อาจจะไม่ต่างกับไม่ทำ <laughs> อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้าสมมติเกิดตอนนี้ยังไม่แน่ใจอาจจะมาปรึกษาก่อนก็ได้
อ๋อ อืมอืมอืมข้อต่อไปมีคนถามว่า มีปัญหาเรื่องไข่ไม่ตกมา2 เดือนแล้วค่ะที่ไม่เป็นประจำเดือน
ค่ะ
อย่างนี้ควรทำยังไงคะคุณหมอ
อันนี้เนี่ยหมอคิดว่าน่าจะต้องมาปรึกษา คือถ้าสมมติเกิดว่าไม่ได้มีแผนจะมีลูกเนี่ยก็มาปรึกษาคุณหมอสูตินรีเวช เพราะว่าคนเราเนี่ยควรจะต้องมีประจำเดือนสม่ำเสมอ
ตรวจภายในอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
หรืออย่างน้อยที่สุดเนี่ยก็คือไม่ให้ห่างกว่า3เดือนครั้ง เพราะว่าไม่งั้นจะเสี่ยงเป็นมะเร็งโพรงมดลูก
อืม
ประจำเดือนที่มันมาไม่สม่ำเสมอเนี่ยมันจะสัมพันธ์กับโรคบางอย่าง เช่นไขมันเบาหวานโรคอ้วน
อ๋อค่ะ
ซึ่งจริงๆตรงเนี้ยเราก็ควรจะต้องแก้ไขแหละ
ตอนตรวจอัลตราซาวด์ค่ะเราต้องผ่านช่องคลอดอย่างเดียวไหมคะมีวิธีอื่นไหมคุณหมอ
คือถ้าสมมติเกิดคนไข้อ่ะเคยมีเพศสัมพันธ์แล้วทางช่องคลอดเนี่ยเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการดูมดลูกกับรังไข่เอาจริง
เพราะมันก็ถึงเลยเนาะ
ใช่คือเราเมื่อกี้เหมือนรูปตอนที่เก็บไข่ก็จะเห็นว่าหัวอัลตราซาวด์มันจะเข้าไปชนกับมดลูกกับรังไข่เพราะฉะนั้นก็จะเห็นรายละเอียดได้ดีที่สุด
ค่ะ
แต่ว่าถ้าสาวโสดบริสุทธิ์นะ เราก็อยากดูแค่มดลูกสมมตินะ เราก็อาจจะทำทางหน้าท้องก็ได้ค่ะแต่ว่าคนไข้จะต้องผอมนะแล้วก็กินน้ำเยอะๆจะได้มองเห็น
คือถ้าไขมันบังมันจะมองไม่เห็นเงี้ยเหรอคะ
ใช่เพราะมันต้องผ่านหลายชั้นยิ่งถ้าอ้วนยิ่งมองไม่เห็นเลย
อ๋อ
แล้วก็แต่ถ้าสมมติเกิดในกรณีที่ทำผ่านทางหน้าท้องแล้วมองไม่เห็นเนี่ย ก็ใส่ทางก้นแทน
เอ้ยจริงเหรอ
อาจจะใส่ทางก้นก็ไม่ร่วงล้ำความบริสุทธิ์
เอ้ย มันจะเจ็บกว่าไหมอ่ะ
แต่ก็เห็นชัด เหมือนช่องคลอดเลย
เจ็บไหมคะอย่างนั้นอะ
ไม่รู้
โอ้ยจริงเหรอแล้วแต่ว่าอันเนี้ยพูดถึงอัลตราซาวด์ใช่ไหม
แต่ว่าถ้าทำอย่างนุ่มนวลก็ไม่เจ็บ
แต่คุณหมอเคย ผ่านทางช่องคลอดใช่ไหมคะหมายถึงว่าเคยตรวจผ่าน
ใช่มันก็ขึ้นกับคนทำมาแหละว่าเขาจะมีความรุนแรงมากขนาดไหน
อ๋อ อ๋อ โอเคค่ะ คุยเรื่องนี้แล้วเขินเนาะ เออเมื่อกี้จริงๆหนูนึกอ๋อหนูจะถามคุณหมอว่าไอ้ที่บอกว่าตรวจทางอื่นได้อย่างเช่นสมมติตรวจทางทวารหนักเนาะมันจะได้แค่ตอนอัลตราซาวด์แต่ว่าถ้าจะเก็บไข่ยังไงก็ต้องข้างหน้าอย่างเดียวถูกไหมคะ
ใช่ใช่เพราะว่าเราต้องเจาะเข้าไปใช้เข็มเจาะใช่ไหมคะถ้าเจาะผ่านทวารมันก็จะมีอุจจาระปนอาจจะติดเชื้อได้แต่ตอนนั้นก็หลับแล้วไงไม่รู้สึกอะไรอยู่ละ
อ๋อ <laughs> ไม่แล้วถ้าอย่างนี้แสดงว่าหญิงบริสุทธิ์ที่ตรวจข้างหน้าไม่ได้ด้วยซ้ำอ่ะก็จะไม่สามารถเก็บไข่ได้เหรอคะ
ตรวจข้างหน้าคือทางช่องคลอดใช่ไหม
ใช่ใช่
ได้สิเพราะว่าพอตอนเก็บไข่อะค่ะก็คือจะหลับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนั้นเนี่ยก็คือจะรีแลกซ์ละคนไข้ก็จะไม่เกร็งหมอก็สามารถใส่อัลตราซาวด์ทางช่องคลอดได้
อ๋อคือที่มันไม่ได้เนี่ยเพราะว่า
เพราะว่าเรากลัวแล้วเราเกร็ง
เขาจะ อ๋อเขาจะเกร็งแล้วมันทำให้บีบรัดแบบมองไม่ทำให้ไม่เปิดอย่างเงี้ยเหรอคะมองไม่เห็นอย่างเงี้ย
ใช่หรือบางทีแค่ใส่ก็ใส่เข้าไปไม่ได้ละจะเจ็บมาก
อ๋อเหรอ อ๋อโอเคแต่ว่าคนที่ ไม่เคยมีเพศสัมพันธ์ก็ยังสามารถที่จะเก็บไข่ได้เนาะเพราะว่าหลับ โอเคเคลียร์ค่ะตอนฉีดยาต่างๆค่ะมีผลข้างเคียงอะไรไหมคะ
ถ้าผลข้างเคียงเช่นแพ้ยาจริงๆเนี่ยก็คือจะเห็นเลยเช่น มีผื่นขึ้นใช่ไหมคะหรือว่าปากบวมหายใจไม่ออกซึ่งอันนี้เป็นผลข้างเคียงรุนแรงที่หมอก็จะต้องเปลี่ยนยาแต่ว่าผลข้างเคียงส่วนใหญ่จริงๆแล้วเนี่ยมาจากการตอบสนองของรังไข่หลังจากที่ไข่โตมากกว่าเช่น
อืม
ท้องอืดๆเวียนหัวเล็กน้อยอะไรแบบนี้
อ๋อค่ะ แต่มันจะไม่มีอะไรที่เป็นแบบ long term effect ใช่ไหมคะแบบ
คือถ้าสมมติเกิดเรากระตุ้นไข่แค่ครั้งเดียวในระยะเวลาประมาณสัก10วันใช้ยาโดสที่เหมาะสมเก็บไข่ครั้งเดียวเนี่ยไม่ได้มีผลทำให้เกิด long term อะไร
ระยะยาวอะไรเลยแต่ว่าไอระยะสั้นก็แล้วแต่คนเนาะเรื่องท้องอืดเรื่องอะไรอย่างนี้
ใช่อันนี้ก็น่าจะมีอยู่ละ
ไข่ขาวนี่ช่วยได้จริงๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะคือไข่ขาวจะมีโปรตีนสูงคือหลังเก็บไข่เนี่ยมันจะมี
อ่า
process ที่น้ำเนี่ยมันรั่วออกไปจากเส้นเลือด
อืม
โปรตีนในเส้นเลือดนี่แหละที่จะเป็นตัวกันไม่ให้น้ำมันรั่วออกไป
อ๋อเหรออ๋อเออหนูกินเยอะมากเพราะคุณหมอเตือนมาหนูก็แบบกินเยอะมากหนูเลยแบบไม่ท้องอืดเลยใช่ดี
ดีมากดีมาก
เย่เป็นคนไข้ที่ดีค่ะ <laughs> เออคุณหมอคะมีคนถามว่าเขาอะเคยเป็นมะเร็งปากมดลูกซึ่งตอนนี้ตัดมดลูกออกไปแล้วแต่รังไข่อะยังเหลือนะคะแล้วก็เคยฉายแสงด้วยแต่อยากมีลูกมากๆเลยอยากทราบว่าในกรณีเนี้ยค่ะยังสามารถตรวจเช็คได้ไหมว่ายังมีไข่เหลืออยู่หรือเปล่า เพื่อที่จะได้เอาออกมาเก็บไว้แล้วก็ในอนาคตเนี่ยจะให้ญาติเป็นคนอุ้มบุญ
อืม
อ่ะอันนี้คือต้องบอกก่อนเนาะว่าในประเทศไทยมีกฎหมายเรื่องอุ้มบุญอยู่คือไม่ใช่ว่าแบบใครจะอุ้มบุญให้ใครก็ได้แต่ต้องเป็นเหมือนกรณีที่มีแบบเหตุจำเป็น
ใช่ค่ะ มีข้อบ่งชี้ เช่นไม่มีมดลูกหรือว่าแบบว่าทำ
ค่ะ
ย้ายตัวอ่อนมาแล้วหลายครั้งแล้วมีแบบไม่ติดเลยอย่างนี้ใช่
ความผิดปกติอะไรสักอย่างเกี่ยวกับร่างกายนี่ถึงจะเข้าเกณฑ์คือมันไม่ใช่ว่าใครก็ไปแบบให้ใครอุ้มบุญได้ซึ่งคนอุ้มบุญนี่ถ้าเฟิร์นจำไม่ผิดอ่ะมันน่าจะต้องเป็นญาติกัน
ไม่จำเป็นต้องเป็นญาติก็ได้ค่ะแต่ว่าเขาจะมี
ด้วยหรือเปล่าอ่ะ ไม่จำเป็นใช่ไหมคะ มีเกณฑ์การคัดกรอง
criteria ของเขาว่าคนไข้จะต้องอายุคนที่อุ้มบุญจะต้องอายุเท่าไหร่จะต้องผ่านการคลอดมาแล้วกี่ครั้ง
อืม อ๋อ
มีโรคประจำตัวอะไรไหมเสร็จแล้วเราก็จะต้องขออนุญาตก่อน
อืมค่ะ
พอเขาอนุญาตมาละทางสปส.อนุญาตเสร็จปุ๊บเราก็ถึงจะค่อยทำได้
อืมอ่ะโอเค
แต่ว่าอย่างในกรณีของคำถามของคุณเฟิร์นเนี่ยก็คือสามารถทำได้อยู่แล้วเพราะว่าไม่มีมดลูกแต่ประเด็นคือคนไข้เคยฉายแสงมาละคงต้องมาตรวจก่อนว่ายังเหลือไข่ให้กระตุ้นเก็บไข่หรือเปล่าถ้าสมมติเกิดว่าโอเคมีเนี่ยเราก็สามารถฉีดยากระตุ้นแล้วก็เก็บไข่ได้นะคะเสร็จเราก็
ไม่มีมดลูก อ่า
freeze ไข่หรือถ้าสมมติเกิดว่าคนไข้เขามีสามีแล้วเนี่ยเราอาจจะผสมกับอสุจิแล้วก็
อืม
freeze เป็นตัวอ่อนไปเลย
ตัวอ่อนไปเลยอ่ะอันนี้คือแบบอธิบายเพิ่มเติมนิดนึงเผื่อใครแบบไม่เข้าใจนะคะ คือ มดลูกอ่ะกับรังไข่มันแยกกัน
ใช่มดลูกอยู่ตรงกลาง
รังไข่มีไว้ผลิตไข่ แต่มดลูกเนี่ยมีไว้ในตอนที่เอาตัวอ่อนอ่ะมาฝังอยู่ในมดลูกเพื่อเจริญเติบโตเพราะฉะนั้นน่ะในกรณีที่คนไม่มีมดลูกอ่ะก็เลยไม่สามารถมีที่ให้ตัวอ่อนอยู่ก็เลยไม่สามารถมีลูกเองได้แต่ในเมื่อเขายังมีรังไข่อ่ะก็แปลว่าเขายังสามารถที่จะผลิตไข่ได้อยู่
ใช่ ใช่ขอพูดถึงเรื่องฟรีซไข่นิดนึง
ค่ะ
คือแต่ถ้าสมมติเกิดคนไข้แต่งงานแล้วนะแต่ว่ายังไม่อยากมีลูกตอนนี้เฉยๆนะเราก็เราอาจจะทำแช่แข็งเป็นตัวอ่อนน่ะ ก็จะได้ผลลัพธ์ที่ดีกว่าแช่แข็งไข่เพราะว่าเทคโนโลยีในการแช่ตัวอ่อนเนี่ยเราทำได้ดีกว่าแช่แข็งไข่
อ๋อ
สมมุติว่าตัวอ่อน10ตัวละลายออกมาละใช้ได้ 90-100% แต่ไข่10ใบอาจจะใช้ได้ประมาณสัก 80-85% เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือถ้าสมมติเกิดว่ายังไม่
อืม ค่ะ
plan มีลูกแต่ว่าแต่งงานแล้ว
แต่งงานแล้ว
ก็มาเก็บไข่แล้วก็
ผสมไปเลยแล้วก็ค่อย
ผสม
freeze ตอนเป็น embryo
ใช่เราจะเก็บไข่เนี่ย freeze ไข่ในกรณีที่เรายังไม่มี plan
<laughs> ค่ะนอกจากนั้นเนี่ยมีคนอยากทราบว่าสาวประเภทสองที่ทำการผ่าแปลงเพศมาแล้วสามารถที่จะฝากไข่ได้ไหมคะเก็บไข่ได้ไหม
ค่ะสาวประเภท2ไม่น่าจะมีไข่นะน่าจะมีอสุจิมากกว่า
อืม อืมก็คืออย่างนี้คือเหมือนกับว่ามันเป็นการเปลี่ยน เขาเรียกอะไรภายนอกเนาะแต่ว่าข้างในเนี่ยอย่างที่บอกตั้งแต่แรกอะค่ะว่ามันเป็นไข่อะมันเป็นสิ่งที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิด
ภายนอก ใช
เพราะฉะนั้นเราไม่สามารถสร้างมันขึ้นมาใหม่ได้ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีอะไรก็ตามเพราะฉะนั้นน่ะโอเคสาวประเภท2เนี่ยนะคะสามารถที่จะทำข้างนอกได้ก็จริงแต่ว่าข้างในยังไม่สามารถที่จะผลิตไข่ได้อยู่ดี
่ ใช่
ก็คือไม่สามารถทำได้เนาะในข้อนี้โอเค process ทั้งหมดในการทำประมาณกี่วันคะ
ก็โดยเฉลี่ยตั้งแต่เริ่มกระตุ้นประจำเดือนมาวันที่2อะค่ะก็น่าจะอยู่ประมาณสัก14วัน
14วัน
รวมฉีดยาจนถึงเก็บไข่เสร็จ
อ๋อใช่เพราะว่าคือมีคนถามมาเยอะบางคนแบบมาจากต่างประเทศส่วนใหญ่เฟิร์นเห็นคนจีนหรืออะไรเงี้ยมาทำที่ประเทศไทยเยอะมากเลยนะใช่ไหมคะ
ใช่เพราะว่าประเทศไทยอะเทคโนโลยีดีแล้วก็คุณภาพของห้องแลบดี
อ๋อ เพราะฉะนั้นแบบมันก็จะมีคนประเภทเนี้ยที่มาจากต่างจังหวัดหรือต่างประเทศที่เขาจะต้องแบบลางานยาวมาเพราะฉะนั้นน่ะคืออย่างวันแรกที่เราจะต้องเข้ามาหาคุณหมอเนี่ยเป็นวันที่ประจำเดือนมาวันที่สองเนาะอย่างที่เราคุยกันทีเนี้ยเฟิร์นเลยอยากรู้ว่าถ้าคนที่ประจำเดือนไม่ได้มาตัวเลขตรงแบบวันที่10ทุกวันอย่างเงี้ยเขาจะทำยังไงอะคะจะนัดยังไงอะ
คือคนไข้ส่วนใหญ่ถ้าประจำเดือนค่อนข้างสม่ำเสมออาจจะ plan ได้อยู่ในระดับหนึ่งละแต่ว่าถ้าสมมติเกิดโอ้โหแบบอยากจะมาเมื่อไหร่ก็มาอย่างเงี้ยหมอว่าอาจจะต้อง
<laughs>
มาปรึกษาก่อนแล้วก็ให้ยาที่ปรับให้ประจำเดือนเนี่ยมาก่อน
อืม มาสม่ำเสมอสักหน่อย
แต่จริงๆอะค่ะถ้าสมมติเกิดว่าอยู่แบบต่างจังหวัดที่ไม่ได้ไกลมากอะก็เช้าไปเย็นกลับก็ได้นะคือแม้กระทั่งจริงๆอย่างเชียงใหม่ก็ยังมีคนไข้ที่บินมาตอนเช้าแล้วก็บินกลับเขาก็จะได้ไม่ต้องอยู่ยาวนานเขาก็ไม่ต้องลางาน
<laughs> เหรอ อืม อุ้ยแต่ว่าช่วง process 2 week นั้นน่ะจริงๆแทบจะเข้ามาแบบวันเว้นวันวันเว้น2วันเลยนะคะ
ก็แต่ครั้งแรกเนี่ยก็คือฉีดยาไป4วันแล้วก็นัดใช่ไหมแล้วก็อาจจะอีก3วันแล้วก็นัดอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าคนไข้อยู่ไกลมากหมอก็จะสามารถให้ระยะเวลายาวขึ้นได้นะ
อืม อ๋อได้ใช่ไหมอ๋อโอเคค่ะ